สวัสดีค่ะ ยายปลาจะคั่วพริกนะคะคั่วทำพริกป่นด้วยแล้วก็จะคั่ว เอ่อทำอะไรนะ ทำน้ำพริกข่าด้วยนะคะแต่ยายปลาจะคั่ว นี่เลยนะคะนี่ค่ะ คั่วเยอะๆไปเลย นี่อีกนะคะ เพราะพริกที่อันที่ใส่ที่หลังคือแบบอะไรอะ มันไม่ค่อยเผ็ดเนาะ อันแรกที่แดงๆนะมันเผ็ดดีนะคะอันนี้ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เนาะ เปิดไฟเลยค่ะ เปิดไฟเบาๆ คั่วพริก ปลาก็จะใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงเนาะ เกลือป่นอยู่ไหน เดี๋ยวจะจามกันทั้งบ้านใส่เกลือด้วยนะคะ เขาบอกว่าอะไรนะการจามนะคะ เบาบางการฉุนนะคะใส่เกลือลงไปเนาะนะคะ วิธีเนาะนะคะยายปลาก็ไม่รู้หรอกจ้ะ คำโบราณว่าอันเนาะ เบาบางการอะไรนะฉุนของพริกได้นะ เราก็เชื่อไว้ไม่เสียราย เม่นบอกค่ะ ยายปลาจะตำพริกข่า กินกับผักเสี้ยนดองเนาะ คั่วข่าจ้า ยายปลาก็จะใส่กระเทียมลงไปคั่วปนเลยนะ บ่ใส่หอมด้วยจ้ะยายปลาจะใส่ข่ากะกระเทียมนะคะ ยายปลาเปิดหน้าต่างหมดเลยจ้ะพี่น้อง คั่วพริกเนาะ ครุ่งเลยนะคะ เปิดพัดลมไร่ด้วยนะ มาค่ะตำน้ำพริกข่ากันค่ะ ข่ากับกระเทียมที่ยายปลาคั่วไว้นะคะยายปลาก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อย ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ แล้วก็โขลก ยายปลาแบ่งพริกที่ยายปลาคั่วเมื่อกี้เนาะนะคะ ตำแล้วนะคะได้แค่นี้นะคะ แบ่ง เอาไว้ให้ป้าใส่ อะไรก็ผัดไทยอะไรเงี้ยนะคะต้มยำกุ้งอะไรของแกเนาะ เราก็ตำข่าให้ละเอียดนะคะ พริกข่านี่นะเอาไว้กินกับ เฮ็ดนึ่งก็แซ่บเลยพี่น้องโอ้ยถ้าเฮ็ดนึ่งนี่เข้ากันเข้ากันเลยค่ะ ยายปลากับคุดข่าที่ยายปลาปลูกไว้อะเนาะ เอาไปแยกแล้วก็เลยไปตำข่าอ่อนนะคะมาส่องแง่งเนาะ ยายปลาก็เลยเอามาทำน้ำพริกข่าซะเลยพอดีอยากกินพอดี ยายปลาใส่เสื้อเขาก็เท่า กล้ามเป็นมัดเลยพี่น้องเอ้ย อย่ามาท่าตียายปลาเด้อ <laughs> ตำน้ำพริกอยู่นี่ เห็นกล้ามใหญ่ๆอย่ามาท่าตียายปลาน่ะยายปลาวิ่งหนีเลยเด้ <laughs> กล้ามใหญ่เปล่าเด้ คุณนะ นี่นะคะพริกที่ยายปลาคั่วไว้แบ่งไว้เรียบร้อยนะคะ คือพริกเอ่อที่พี่สาวยายปลาเก็บไปให้เนาะเป็นพริกที่ไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยเนาะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยเผ็ดเนาะ ยายปลาก็เลยซื้อพริกเอ่ออีกอย่างนึงพริกที่เขาขายในตลาดอะเผ็ดๆอะเอามาใส่ รวมเนาะ โอ้ยพริกกระดนกระดอนโอ้ยยายปลาขอใส่เกลืออีกนิดนึงกลัวเค็ม บางคนเขาก็ใส่แบบบ่ต้องคั่วก็ได้นะข่าน่ะบางคนนะแต่ยายปลาจะคั่วก็เนาะมันหอมดี ยายปลารอซื้อปลาที่เขาเอามาขายพี่น้อง วันนี้มันมีตลาดนัดเขาไปขายของตลาดนัดเนาะ ยายปลาก็เลยรอเขาเลิกตลาดนัดแล้วแหละรอเขากลับเนาะบ่ฮู้กลับกี่โมงบ่ฮู้ละ เดี๋ยวจะขับมอไซค์ไปดูหรือว่าจะขับรถเก๋งไปดูบ่ฮู้ละ ว่าจะซื้อสักสี่โล พี่สาวสองโลยายปลาสองโลนะ เอามาไว้ทำกิน ใส่เกลือตากแดดแดดเดียวนะมาทอดไปทอดกินกับน้ำพริกอย่างเงี้ยเนาะแซ่บ แค่นี้ก็อร่อยเวอร์แล้วพี่น้องมีปลาใส่มีน้ำพริกมีผักใส่โอ้ยเนาะ ยายปลาถึงทำผักดองไว้เป็นโหลพี่น้อง ตอนนี้กำลังหาหน่อไม้ดอกหน่อไม้อยู่เนาะ จะเอามาทำหน่อไม้ดองไว้ จะไปกินต่างประเทศนะจะอัดใส่ขวดน้ำนะ ขวดน้ำขวดนมนะ สักสี่ห้าขวดนะเอาไปกินต่างประเทศพี่น้อง ใส่ขวดแล้วก็มัดดีๆนะมัดปากดีๆทีนึงเนาะ ยายปลาไปกินปีที่แล้วไม่ได้ไปพี่น้องไม่ได้ดอง ปีนี้ยังหาไม่ได้เลย หน่อไม้ยายปลาปีนี้บ่ฮู้เป็นหยังบ่บ่ออกหน่อเนี่ย มันออกอยู่ช่วงที่ยายปลามาน่ะออกอยู่พี่น้องมันขึ้นสูงหมดแล้วนะแก่หมดแล้ว ยายปลาตำพริกทั้งก้านเลยเด้พี่น้อง เขาบอกโบราณเขาบอกว่าตำพริกอย่าไปเด็ดขั้วพริกออกเนาะกันตู้ว่าจ้ะนะฮะเออนะฮะ เขาบอกกันตู้กันอย่างได้เนาะ สมัยนี้มีบ่มียายปลาก็ไม่รู้ล่ะแต่ก็เชื่อไว้ว่าเสียหลายพี่น้อง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง ใส่ผงนัวหน่อยนึง ไหนน้อช้อน เวลาจะกินก็ค่อยปรุงรสนะคะ ปลาก็ใส่ผงนัวลงไป แล้วก็โขลกให้เข้ากัน เวลากินเราก็แค่ ใส่น้ำร้อนหรือว่าใส่น้ำปลาหรือใส่น้ำปลาร้าได้เลยนะไม่ต้องใส่ผงชูรสแล้ว ปลาได้ยินเสียงรถนึกว่ารถไม่ค่าปลามา วันนั้นเขาเอามาให้ยายปลาอยู่แต่ยายปลาไม่ได้อยู่บ้านเนาะยายปลาไปต่อวีซ่านะคะ เสร็จแล้ว ครัวรกหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง เครื่องปรุงทั้งนั้นแหละค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ พริกข่าพริกข่าพี่น้อง หัวใหญ่ๆ หัวใหญ่ๆที่ว่าไปเด้อพี่น้อง วันสองวันก็หมดแล้วจ้ะ กินพริกดู ยิ่งมีผักดองนะมีเฮ็ดด้วยนะโอ้ยวันนั้นแซ่บหลาย จ้าเรียบร้อยนะคะ พริกข่ายายปลาจ้า